ว้าว ดูสิครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับ กับเจ้าอะไรครับเนี่ย Bee Cos Bee ก็คือเจ้าผึ้งนั่นเอง แต่หน้าตามันคล้ายๆมดเลยนะครับ ดูสิครับว่าข้างในเป็นอย่างไร มาแล้วนี่ <laughs> เปิดสวิตช์แล้ว เป็นจังหวะเพลงแดนเลยนะครับ โอ้โยกหัวโยกหัวนะครับ
B.
โอ้โยกหัวโยกหัว โอ้ว้าว นี่ตัวต่อไปนี่ก็ dinosaur ไป dance
Triceratops.
โยกหัวมีไฟมีเสียงมีเพลง อืม ตัวต่อไปก็คือเจ้า คราว วัว
Cow.
เต้นคู่กันเลยนะครับ ตัวต่อไป dinosaur นี่ Brachiosaurus
Okay.
Brachiosaurus.
Dog สุนัข
Dog.
Elephant
Elephant.
ปิกาจู
Okay.
ピカピ、ピカチュウ、ピカピ、ピカチュウ。
แล้วก็ frog
Flog.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย